สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็น สอง คู่สุดท้ายของนัดที่ สิบสาม ประจำเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบ เริ่มกันที่ไฟรบวกเปิดบ้านถล่มแฮร์ธ่าเบอร์ลินไป สี่หนึ่ง แล้วก็โวล์ฟบวกเฉือนเอาชนะสตุตการ์ตไป หนึ่งศูนย์ นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้โวล์ฟบวกฮะขยับมาอยู่ที่ สี่ ของตารางเก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบสี่ คะแนน ตอนนี้มีคะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างไบเยิร์นเนี่ยอยู่ หก คะแนนด้วยกัน ส่วนสตุตการ์ตก็หลังจากแพ้ไปยังอยู่ที่ เจ็ด ของตารางเหมือนเดิม แต้มอยู่อยู่ที่ สิบแปด คะแนน และไฟรบวกก็อันดับขยับมาอยู่ที่ สิบ ของตารางฮะ ตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น สิบเจ็ด คะแนน ส่วนแฮร์ธ่าเบอร์ลินยังอยู่ที่ สิบสี่ ของตารางเหมือนเดิม แต้มหยุดอยู่ที่ สิบสาม คะแนน แวะมาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นเลวานดอฟสกี้ที่ยิงไป สิบเจ็ด ประตู แล้วก็คิงส์ลีย์ก็มองกับโทมัสมุลเลอร์แอสซิสต์มากที่สุดที่คนละ เจ็ด ลูก และเดี๋ยวเกมนัดต่อไปของบุนเดสลีกาก็จะกลับมาอีกทีในต้นปีหน้าเลยนะฮะ เริ่มกันที่เสาร์ที่ สอง มกราคม เอฟ ซี โคโลนเปิดบ้านเจอเอาส์บวก บิเลเฟลพบโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค แฟรงก์เฟิร์ตเจอกับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซน ฮอฟเฟนไฮม์พบไฟรบวก เบเมนเจอกับอูนิโอนเบอร์ลิน แฮร์ธ่าเปิดบ้านเจอชาลเก้ แล้วก็สตุตการ์ตพบกับไลป์ซิก ส่วนวันอาทิตย์ที่ สาม มกราคมก็จะมีดอร์ทมุนด์เจอโวล์ฟบวก แล้วก็ไบเยิร์นเจอกับไมน์ศูนย์ห้า